เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็อยู่ที่โรงแรมในขอนแก่นนะคะ กุ้งมากักตัวคืนที่ 5 นะคะ เนาะอันนี้คือกักตัวครั้งที่ 2 แล้ว รอบแรกเรากักตัวที่กรุงเทพนะคะ รอบนี้ คืนที่ 5 ก็กักที่ขอนแก่นนะคะ เพราะว่ากุ้งอยู่จังหวัดเลยนะคะ จังหวัดเลยจะไม่มีโรงแรมให้กักตัวนะคะ ค่ะวันนี้กุ้งก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่กุ้งบินมาช่วงโควิดเนาะว่าใช้อะไรบ้างใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ มีบางคนถามกุ้งมาทางหลังบ้านนะว่ากุ้งจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเอกสารกุ้งต้องใช้อะไรบ้างในการบินนะคะ คือเรื่องค่าใช้จ่ายกุ้งจะสรุปได้ประมาณนี้ค่ะ คือตั๋วเครื่องบินกุ้งเป็นคนจ่ายเองนะคะ คือ 1,110 ยูโรนะคะ บินสายการบินของลุฟทันซ่านะคะ แล้วก็ได้จ่ายค่าประกันโควิดของตัวเล็กด้วยนะคะ แค่ราคา 8 ยูโร เพราะว่าตัวเล็กเนี่ยบินมาเมืองไทยแค่ 3 อาทิตย์นะคะ มันก็เลยไม่แพงอะไรเนาะ วงเงิน 50,000 นะคะ ตามกฎหมายที่เขาระบุมาเลยนะคะ แล้วก็กุ้งก็จ้างคนที่พี่คนหนึ่งที่เป็นคนไทยนะคะทำเอกสารให้กุ้งเนาะก็คือเขามีหน้าที่จองโรงแรมให้นะคะ โรงแรมกักตัวเนาะ แล้วก็ทำ Thailand Pass ให้เรานะคะเนาะพี่เขาทำ2อย่างให้เรา สรุปราคาตรงนั้น ค่ากักตัว 2 คืนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 16,000 นะคะ ตีเป็นเลขกลมๆประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องเอกสารกุ้งต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันแล้วแหละค่ะ คือพาสปอร์ตของเราเนาะ
พาสปอร์ตพร้อมวีซ่าถ้าหากมีนะคะ แล้วก็ Thailand Pass นะคะ ใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าไม่เป็นโควิดเนาะ
แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินนะคะ แต่ว่าเห็นว่า ออกมาตรการใหม่มาแล้วนะคะว่า เดือนหน้านี่ไม่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะกุ้งไม่ค่อยเห็นด้วยนะ <laughs> กุ้งอยากให้ตรวจก่อนขึ้นเครื่องนะจริงๆ แล้วก็กักตัวแค่1คืน ไม่จำเป็นต้องกักตัว2ครั้งหรือ2คืนเลย แล้วก็ทำแบบ test and go แบบปกติแบบนี้ เพราะว่ากุ้งก็มาแบบ test and go นะ จริงๆช่วงนี้มันมีแบบ Sunbox มีแบบ test and go คือมีหลายอย่างให้เราเลือกค่ะ แต่กุ้งอ่ะมาแบบ test and go เนาะค่ะ แล้วก็เอกสารที่ต้องใช้เพิ่มเติมก็คือเอกสารสำหรับการจองโรงแรมสำหรับการกักตัวนะคะ เราต้องมี เนาะ ส่วนตัวเล็กจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ใบอนุญาตจากพ่อเด็กนะคะ คือต้องมีลายเซ็นของ คนเป็นพ่อนะคะ ถ้ากรณีที่เรามีลูกกับคนเยอรมัน แล้วเราก็บินเดี่ยวกับลูกสาวแค่2คน ถ้าเกิดว่าเขาอายุยังไม่ถึง 18 ปีนะคะ เราก็ต้องมี ใบอนุญาตจากพ่อเด็กเนาะ ว่าให้ออกนอกประเทศกับแม่เด็กได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอกสารที่ต้องแนบ เพื่อเขาเรียกตรวจนะคะ ก็คือ บัตรประชาชน คือสำเนาบัตรประชาชนของพ่อเด็กหรือ สำเนาพาสปอร์ตของพ่อเด็กนะคะ ให้เขาเซ็นกำกับมาแล้วก็พร้อมเบอร์โทรเลยนะคะ เนาะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ในกรณีของกุ้งเขาไม่เรียกตรวจนะ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่า แฟน มาส่งกุ้งกับลูกนะคะ อันหรือเปล่าอันนี้กุ้งไม่รู้เนาะ แล้วพอแลกตั๋วอะไรเสร็จเข้ามาด่านข้างในก็จะมีเป็นด่านตม.ใช่ไหมคะ เขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามกุ้งว่า พ่อเด็กเขารู้ไหมว่ากุ้งอ่ะบินมากับลูกแค่2คนอะไรเงี้ยกุ้งก็บอกว่าเขารู้ แล้วเขาก็ถามกุ้งอีกว่าพ่อเด็กได้มาส่งไหมกุ้งก็เลยบอกว่ามาส่ง
Und das ist ein kleines Geschenk.
เขาก็ถามแค่นั้นแหละ แต่กุ้งก็ไม่ได้กลัวนะ กุ้งก็ตอบแบบมั่นใจเนาะ ไม่ได้แบบว่าวอกแวกหรือกังวลอะไร เขาก็เลยไม่เรียก ตรวจเรื่องเอกสารคิดว่านะคะ เนาะ แต่ว่าขากลับนี่คิดว่าน่าจะไม่ตรวจ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็มาแชร์ให้ฟังว่า เอกสารที่กุ้งใช้มีอะไรบ้างแค่นั้นเนาะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ แต่ก็อย่างที่กุ้งบอกนั่นแหละค่ะ คือตอนนี้เห็นเขาอัปเดตมาแล้วว่า มีมาตรการใหม่มาแล้ว อาจจะ เข้าออกประเทศ อิสระมากขึ้นนะคะเนาะยังไงก็ถ้าใครที่มีแผนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้ มา เที่ยวอย่างปลอดภัยแล้วก็ กลับไปอย่างปลอดภัยนะคะขอให้ปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะคือเราเทส อะไรเหรอค่ะคือเรา เทสแล้วนะคะผลออกมาแล้วนะคะ กักตัว2รอบไม่มีเชื้อโควิดทั้งคู่นะคะ อ๋อกุ้งจะบอกว่าเมื่อวานโหดมากเลยค่ะ คือเห็นว่ามาตรการใหม่เด็กไม่ต้องจำเป็นต้องตรวจแบบแหย่จมูกแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะ น้องเจสสิก้าตรวจทั้งแหย่จมูกทั้งแหย่คอเหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ อันนี้กุ้งรู้สึกแย่มากๆแล้วน้องกลัวมากน้องร้องโวยวายแบบ ตรวจทั้งอยู่กรุงเทพแล้วก็ตรวจทั้ง ที่ นี่ด้วยนะคะเนาะ คือในกรุงเทพเราตรวจ2ครั้งแล้วนะแต่ก่อนบินเราตรวจ ที่สนามบินนะคะน้องเจสสิก้าก็ตรวจเนาะ ก็แค่แหย่คอนะคะกุ้งก็แค่แหย่คอเท่านั้นเนาะที่สนามบิน แต่ที่อื่นก็ยังจะแหย่จมูกอยู่นะกุ้งคิดว่านะ เท่าที่กุ้งเคยไปตรวจเขายังแหย่จมูกอยู่นะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเนาะคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดี